สวัสดีครับ คือก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันว่า ไป F card อะไรมาบ้าง <laughs> ก็ เปิดดูแล้วกัน ไม่รู้ก็เปิดแค่นั้นเอง อ๋อ นี่ นึกออกแล้ว ผมไปเอาการ์ด บอล อันนี้เป็นการ์ดบอลโอ้ย แหมเปิดมาพี่โดแล้วก็ยิ้มแฉ่งเลย พี่โด คือเมื่อก่อนก็เฉยๆกับโรนัลโดมาแต่เดี๋ยวนี้แบบไม่แน่ใจว่าทำไมแบบ รู้สึกว่าเขาเล่นที่ passion อ่ะเขามีแบบ มีความแบบแบบจริงจัง สุดๆแล้วก็ขอซูมเข้าไปวับ น่ะพี่โดส มาเวล มีการ์ดแถมเหรอ ไหนมีอะไรแถมบ้าง ขอดูหน่อย นิโคโลบาเรล่า อ๋อใส่ซองให้ด้วยเหรอ ซิโลอิมโมบิเล่ อิมโมบิเล่ เออคุ้นๆคนนี้ ใครเนี่ยสเมลลิซี่ไม่รู้จักซิเล อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรมาให้เลย เฮอร์วิงโรซาโน จัง นิโคลาวิสิกวลาซิก อันเนี้ย โรเบโต อัลวาราโด โอเค Ronaldo เรา พิโดมาเวล ชอบว่าเท่อันเนี้ย เท่ไหน ขอสัมผัสหน่อยสิ โอ้นี่ทำเป็นแบบ เหมือนกับ เป็น ปิ้นลงไปอ่ะนูนต่ำอ่ะ เท่อ่ะ ใส่กรอบไว้ด้วย ขอบคุณครับ พี่โดแล้วก็เป็นในริวัลโด เอาจริงก็ไม่ได้ชอบภาพวาดนี่เท่าไหร่แต่รู้สึกว่ามันก็ดู เท่ๆดีนะ ไหนขอจับหน่อย ขอสัมผัส โอ้เป็นหน้าเรียบธรรมดาเลย หน้าเรียบธรรมดาแต่ก็ชอบความ detail ด้านหลัง โรนัลโดก็เหมือนกันนะความ detail ด้านหลัง โอเค Ronaldinho แล้วก็โรนัลโดอีกโดหนึ่งครับนี่โด R9 อินเตอร์มิลาน ไหนดูสิขอจับพี่โดนี่หน่อย ก็เป็นการแบบเรียบๆธรรมดาธรรมดาการ์ดหนึ่ง ด้านหลังก็ไม่มี detail เลย ค่ะ ข้ามต่อไปไอ พี่โดแบบการ์ตูน แกะไม่ออก ก็เป็นแบบเรียบๆมันๆธรรมดา โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการ์ดแถมนะครับเพียบเลย แต่ใครมันก็ไม่รู้ไม่รู้จัก <laughs> แล้วก็น่า Ronaldinho แบบภาพวาดนะ ของ Top Deco แล้วก็ CR7 ภาพวาดนะครับ แล้วก็แบบ ของ Top Deco เหมือนกันเป็นโรนัลโด อะไร นาซาริโออะไรสักอย่างหนึ่ง นี่แล้วก็พี่คริสเตียโนโรนัลโด โอเค วันนี้ครับ ใครมีคอลเลคชันแบบสวยๆแบบ insert อะไรก็มาแบ่งปันกันได้นะ อวดๆกันครับผมสวัสดีก็สวัสดีครับ